ใครมองหารถเก๋งซีดานระดับเรือธงไว้ใช้งานอยู่วันนี้จัดเจ้า Honda Accord มาให้ดู 2 รุ่นเลย ตัวท็อปและรุ่นรองท็อปราคาต่างกัน 100,000 ซื้อแบบไหนคุ้มไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สาขาใหญ่ของเราเนี่ยนะคะเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถเก๋งซีดานระดับเรือธงนะคะกับเจ้า Honda Accord วันนี้จัดมาให้ดู 2 รุ่นเลยนะคะ ตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะคะบอกเลยว่าจัดเต็มมาให้แล้วกับเรื่องราคา ที่หายจากป้ายแดงไปเกือบ 50% ไม่พอนะคะ วันนี้ได้รถสวยๆ รถสภาพสวยเดิมโรงงานมาให้แน่นอนนะคะ ใครมองหาอยู่จัดได้เลยนะ สีขาวคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นรุ่น 2.0 ไฮบริดนะคะ ตัวเทคแล้วก็จะเป็นตัว 2.0 ไฮบริดนะคะ ตัวสีเทาดำรายละเอียด2คันนี้มีอะไรแตกต่างกันซื้อรุ่นไหนคุ้มมากกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเต็มได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะฝากโปรโมชั่นนิดนึงในตอนนี้ใครที่มองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้ที่เพชรยนต์เราจัดโปรโมชั่น ดอกเบี้ยพิเศษให้อีกเช่นเคยนะคะ เริ่มต้น 1.29% เท่านั้นพี่ๆคะใครอยากได้รถมือ 2 คุณภาพเกรด A ดอกเบี้ยถูกติดต่อหานุชได้เลย เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันคุณพี่คันนี้นะคะมาพร้อมสีขาวมุก ตัวท็อปว่าหายากแล้วนะคะ สีขาวมุกหายากกว่าอีกคุณพี่วันนี้จัดตัวท็อปสุดมาให้ดูเลยในตัว Gen 10 ค่ะ คันนี้นะคะกับ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid Tech ได้รถปี 2021 ไปใช้งานเลย คันนี้นะคะได้รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไม่ใช้งาน 110,000 กิโลเท่านั้นรถปี 2021 แท้ สภาพสวยเดิมนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะมาในสภาพเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะมีการตรวจสภาพรถมาให้แล้ว 274 รายการนะคะบอกเลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอน ด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้าโครเมียมหรูๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันมีมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวโฉมนี้นะคะไฟหน้า Full LED สภาพสวยเลยนะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมโรงงานนะคะไม่มีตำหนิรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะป้ายแดงเปิดขายอยู่1.8 ล้านนะคะวันนี้จัดมาให้ราคาสุดคุ้มเลย หายจากป้ายแดงไป 800,000 กว่าบาทนะคะเกือบล้านเลยนะคนนี้โคตรคุ้มคุณพี่มา นี่เลยนะคะได้ในส่วนของแม็กเดิมโรงงานนะคะสภาพสวยไม่มีริ้วรอยนะคะโดนเบียดฟุตบาทยางปี 25 มาแล้วนะคะยางใหม่แกะกล่องด้วย ปี 25 แม็กขอบ 18 สภาพสวยๆ เลยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมราคาคันนี้อยู่ที่ 939,000 บาทนะคะป้ายแดงเปิดขายอยู่1.8 ล้านนะคะ วันนี้จัดมาให้เลยสวยๆ แบบนี้ ภายในสวยหรูพรีเมียมนะคะ เทียบเท่ารถยุโรปเลย นี่สภาพสวยมาก เบาะหนังสีส้มนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สีส้มสภาพสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับออปชันต่างๆ อีกมากมาย เทคโนโลยีล้ำๆนะคะ จัดเต็มมาให้แล้ว push start ต่างๆ มีมาให้ครบแบบนี้เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ โครงสร้างคันนี้การันตีให้ว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ สภาพสวยพร้อมเสิร์ฟค่ะนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยไม่มีช้ำเดี๋ยวเรามาดูเรื่องออปชันกันบ้าง มานี่เลย สวยมากนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รถหรูทรงผู้บริหาร แนะนำเลยนะคะกับ Honda Accord นะคะเป็นรถหรูระดับเรือธงนะคะ อย่างเจ้า Honda วันนี้จัดมาให้ดูเลย คันนี้ตัวท็อปนะคะจะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction สภาพสวยนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยออกนอกเลนต่างๆ Cruise Control Adaptive Control มีมาให้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้ในตัวพวงมาลัยไมล์ใช้งานอยู่ที่ 110,000 กิโลเท่านั้น ได้ทั้งความประหยัดพรีเมียมใช้งานในเมืองก็คุ้มออกต่างจังหวัดก็สุดคุ้ม เป็นรถใช้งานได้เป็นรถเป็นใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้ออกเดินทางต่างจังหวัดนั่งสบายกว้างขวาง มาพร้อมกับออปชันที่มีมาให้ค่อนข้างครบนะคะ navi ระบบนำทางมีมาให้นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องถอยหลังกล้องรอบคันนี้เลยมีมาให้ครบแบบนี้คุณพี่ขาระบบแจ้งเตือนต่างๆ มีมาให้นะคะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีในส่วนของที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะคะ แล้วก็ช่องเสียบสาย USB เนาะมีมาให้ โหมด Eco โหมดสปอร์ตมีมาให้ครบค่ะเบรกมือไฟฟ้านี่เลยคุณพี่สวยมากๆนะคะ หลังคาสลูปก็มีมาให้เช่นเดียวกันแบบนี้เลยนี่ หลังคาสลูปภายในหรูหราพรีเมียมกว้างขวางนั่งสบายนะคะสำหรับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับตัว 2.0 Hybrid Tech นะคะคันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะ ใครอยากได้นะคะ ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลย และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารค่ะคุณพี่นี่เลยนะคะ กว้างขวางแบบนี้แอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบสาย USB เบาะมาในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะเบาะด้านหลังสภาพเนี้ยแบบนี้เลย ซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนม่านหลังมีมาให้เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะ อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้สวยๆเลย สนใจรายละเอียดนะคะ ติดต่อด่วนเข้ามาได้เลยที่ 091 นะคะ 444 7982 นะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะคุณพี่ขานี่ เก็บกระเป๋าเดินทางหน้าหลายใบแน่นอนนะคะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ มีมาให้ค่ะนี่เลยนะคะ มีมาให้ครบจากโรงงานนะคะ สภาพสวยด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมา สภาพเนี้ยบเหลี่ยมสันต่างๆนะคะ นี่เลยอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงาน มาพร้อมกับบอดี้สีขาวมุกเดิมนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคัน part เดิมสวยๆแบบนี้เหลี่ยมสัน สีนะคะ แล้วก็ยางปี 25 สีเส้นแล้วนะคะยางใหม่แกะกล่องค่ะคุณพี่ขาคันนี้บอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะคะ สนใจรีบติดโทรติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวยคุ้มแน่นอนกับ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ท็อปสุดในรุ่นของ Gen 10 นะคะ กับเลขไมล์ 110,000 โลเท่านั้นนะคะ พร้อมราคาเสนอขาย 939,000 บาท ราคาสุดคุ้มเลยหายจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอนนะคะ สนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ และคันที่ 2 ถัดมาคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ในส่วนของรถหรู นะคะทรงระดับเรือธงเหมือนกัน แต่อยากได้งบที่เบาลงหน่อยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ กับรุ่น 2.0 Hybrid ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นรองท็อป มาในปี 2020 ไมล์ 62,000 คุณพี่นะคะ ราคา 829,000 บาท ราคาเนี่ยนะคะ ถูกกว่ากันแสนหนึ่งรายละเอียดมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าตัวรถนะคะดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้จะไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นเนาะ ก็ถามว่าจำเป็นไหมนะคะ การใช้งานจริงๆเนี่ย เราก็เอาราคาคุ้มๆไปก่อนนะคะ คันนี้จะไม่มีในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์เนาะ แล้วก็ไฟหน้า Full LED เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมไฟ Daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถค่ะมาในสภาพเดิมแบบนี้ นะคะนี่เลยแม็กเดิมๆโรงงาน ยางปี 2023 นะคะ ยางมิชลินด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ คุณพี่ขายางใหม่ ดอกยางเหลือๆนะคะ แล้วก็แม็กมาในสภาพเดิมนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะจากโรงงานแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ด้านนอกเนี่ยที่เห็นชัดเลยก็คือนะคะกล้องรอบคันเนาะแล้วก็เซ็นเซอร์เขาจะไม่มีให้แต่ว่าภายในเปิดเข้ามาแล้วนะคะคันนี้คุมโทนด้วยสี two-tone นะคะได้สีเบจเบาะหนังสีเบจสภาพสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของออปชัน มาเลยนะคะเดี๋ยวนุชพาดูเลขไมล์82,000นะคะคันนี้ถือว่าไมล์น้อยมากนะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้ได้กับพวงมาลัย multifunction นะคะมีมาให้ Cruise Control Adaptive Control มีมาให้ Push Start มีมาให้นะคะ แล้วก็ที่ save เบาะต่างๆเนาะไมล์แท้นะคะ 82,000 โลสภาพสวยเลย จอคันนี้นะคะมาพร้อมกับ navi ระบบนำทาง กล้องถอยหลังนะคะ จะไม่มีกล้องรอบคันนะคะ มีกล้องถอยหลังปกติมีการใช้งานได้ดู 3 มุมมองได้แบบนี้นะคะ ชัดกว้าง ระบบ Air Auto นะคะ ได้มาพร้อมเกียร์ออโต้หมวด Eco หมวดสปอร์ตมีมาให้ครบพวงมาลัย multifunction สภาพสวยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าพรีเมียมมาก แล้วก็แตกต่างคือจะไม่มีหลังคาสลูปนะคะ ตัวท็อปจะมีหลังคาสลูปกล้องรอบคันมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยทั้ง 2 คันเนี่ยมีให้เท่ากัน นะหรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สภาพสวยนี่นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดนะ ได้ทั้งความประหยัดนะคะ แล้วก็หรูนะคะพรีเมียมนะขับไปอีกยาวๆเลยคุณลูกค้าไม่มีทางตกเทรนแน่นอน สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยภายในสภาพเนี้ยบแบบนี้ค่ะคุณพี่ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ กว้างขวางมาพร้อมกับแอร์ตอนหลังนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย USB ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวด้านหลังตัวรถนั่งสบายไม่มีแออัดนะคะ นั่งแบบนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นรถครอบครัวได้ออกต่างจังหวัดบอกเลยได้ทั้งความประหยัดคุ้มค่า กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะ ไม่มีแออัดซอกประตูโครงสร้างต่างๆ ม่านหลังใช้งานได้ปกตินะคะ การันตีให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ สามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดฝาท้ายด้านหลังเปิดขึ้นมากว้างขวางแน่นอนนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆ ด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมาสภาพสวยแบบนี้นะคะกว้างๆเลยนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้เป็นรถเก๋งสุดหรูนะคะ สุดพรีเมียมประหยัดนะคะ แนะนำเลยกับเจ้า Honda Accord ทั้ง 2 คันนี้นะคะ มีโปรเด็ดๆด้วยนะคะ ใครที่มาจากคลิปนี้รับไปเลยดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นนะคะ 1.29%และไม่พอเท่านั้นนะคะ ช่วยเหลือในส่วนของตัวประกันช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะคะ 2 ปีเลยนะ ถ้าสนใจอยากได้รถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะคะ หรือว่ามองหา Honda Accord มือ 2 อยู่นะคะ ที่เพชรยนต์ตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า 10 คันเลย แล้ววันนี้จัดตัวท็อปสุดกับรุ่นรองท็อปมาให้ดูนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าซื้อคันไหนคุ้มๆ ใครที่เน้นการใช้งานขับขี่นะคะ ไปทำงานไปกลับบ้านหรือว่าออกต่างจังหวัดเป็นครั้งคราว ไม่เน้นออปชันมากนะคะ แล้วราคาไม่แรงเนาะคันนี้เลยนะคะกับ Honda Accord 2.0 Hybrid นะคะ รุ่นรองท็อป 829,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 13,500 นะคะ แล้วก็คันนู้นจะอยู่ที่ 14,500 ต่างกันแค่1,000 มาดูได้เลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษทั้ง 2 คัน เริ่มต้น 1.29%ชอบรุ่นไหนทักแชทหานุชได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝาก PFC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะรถเก๋งมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ